เรื่องเล่าจากพันทิปนะครับ ประสบการณ์ขนหัวลุก เพราะโดนผีอำที่มาเล ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมผมและครอบครัวได้ไปเที่ยวงานฉลองปีใหม่ที่เกาะลังกาวี ที่ประเทศมาเลเซีย ครอบครัวของผมก็มีคุณแม่น้องสาวตากับยาย หลังจากที่ถึงลังกาวีผมก็เที่ยวกับครอบครัวตามปกติ จนถึงเวลาที่ได้เข้าพัก ผมและครอบครัวได้พักที่โรงแรมหนึ่ง ซึ่งผมกับแม่และน้องได้นอนแยกห้องกับคุณตาคุณยาย แต่ห้องติดกันนะครับ ผมพักเป็นห้องที่ไม่มีอะไรเลย ขนาดห้องเช่าในไม่เหมือนห้องเช่าในประเทศไทยเลยครับ มีแค่เตียงนอนเตียงหนึ่งและเตียงเสริมเล็กๆอีกอันหนึ่ง ก็แน่นอนแล้วครับ ผมก็ต้องนอนเตียงเสริมอยู่แล้ว น้องกับแม่นอนเตียงใหญ่ หลังจากที่แยกกันนอนพักผ่อนแล้ว ผมและแม่กับน้องก็ได้อาบน้ำนอนตามปกติได้เข้านอน แต่ผมนอนไม่หลับเพราะมันไม่คุ้นที่เลย น้องผมก็นอนไม่หลับเพราะกลัวผี แม่ผมก็นอนไม่หลับด้วยเช่นกัน ง่วงแต่ไม่ยอมปิดไฟนอน เพราะกลัวน้อง น้องกลัวผี ดันให้ผมเปิดทีวีทิ้งไว้อีกต่างหาก ผมเลยยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ จนผมทนไม่ไหวเลยลุกขึ้นมาดูทีวีชะงั้นเลย ดูไปเรื่อยๆ พอหันไปอีกทีแม่กับน้องสาวก็หลับแล้ว จนผมดูนาฬิกาเป็นเวลาตีหนึ่งกว่า ผมก็เลยปิดทีวีแล้วก็ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ก็พยายามนอนหลับให้ได้ครับ แต่ไม่ทันไรตอนที่ผมกำลังจะนอน ผมได้ยินเสียงคนเปิดน้ำในห้องน้ำแรงมาก แรงมากจริงๆนะครับ จนผมสะดุ้ง ผมเลยลุกไปปิดแบบไม่คิดอะไร พอกลับมาที่นอนก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำอีกรอบหนึ่ง ผมเลยลุกไปปิดอีก แต่ครั้งนี้ผมรู้เริ่มรู้สึกแปลกๆ ตอนเดินไปปิดครั้งที่สอง ขนลุกทั้งตัวเลยครับ และเริ่มเย็นๆบอกไม่ถูก แต่ก็ยังคิดในใจนะว่าไม่มีอะไรหรอก พอผมปิดเสร็จ ผมก็ขึ้นเตียงนอนปกติ และผมก็ใกล้จะหลับอยู่แล้วแบบสลึมสลือ แต่อยู่ดีๆผมก็รู้สึกเหมือนตัวขยับไม่ได้ หายใจไม่ถนัดและรู้สึกเหมือนมีคนกำลังเข้ามาหา และได้ยินเสียงคนพูดข้างๆหูเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ คือผมฟังไม่ออกจริงๆ ผมตกใจมากและกลัวมาก ผมขยับตัวไม่ได้ ร้องก็ไม่มีเสียง แม่กับน้องก็ไม่ได้ยิน ด้วยความที่ผมกลัวมาก ทำอะไรก็ไม่ถูก ผมเลยคิดถึงพ่อแม่และสิ่งดีๆไว้ แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือเสียงหัวเราะ ที่โคตรจะเยาะเย้ยมากๆเลย แล้วมันก็พูดรัวๆกับผมครับ ผมก็รู้สึกเหมือนมีมือ มาลูบที่หัวผม และเหมือนมีเส้นผม มาโดนที่หน้าผมด้วย ในตอนนั้นผมโคตรกลัวเลย และพยายามร้อง และดิ้น ดิ้น ดิ้น สักพักผมก็หาย ผมเลยลุก ปลุกแม่กับน้องและถามว่า แม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกร้องไหม แม่บอกก็ไม่ได้ยินนะ ไม่เห็นเป็นไรนี่ ทำไมทำหน้าเสียแบบนั้นล่ะ ผมเลยบอกแม่ว่าเปล่าลูกปวด ท้องนอนต่อเถอะ และแม่ผมก็นอนต่อด้วยความกลัวของผม ผมจึงนอน ไม่หลับและรู้ตัวอีกที ก็เช้ามาแล้ว พอตื่นมาผมก็เล่าให้แม่ฟัง แม่ผมก็ปลอบใจบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก ผ่านมาแล้วก็ทำบุญเยอะๆ อย่าคิดมาก ผมก็ถามคุณยายในตอนเช้าด้วยว่าเมื่อคืนเจออะไรไหมคุณยายครับ คุณยายก็บอกว่าได้ยินเสียงคนเหมือนคนมาเดิน อยู่รอบๆห้อง และรู้สึกวูบวาบวาบ ผมนี่ขนลุกเลย ผมเลยเล่าให้คุณตากับคุณยายฟัง เขาก็บอกให้ผมทำบุญเยอะๆ เมื่อผมกลับบ้าน ผมก็มาทำบุญอุทิศให้พวกเขาเลยครับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ผมเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็น ยังมีอยู่จริงๆครับ สาวอีกคนหนึ่งที่เคยโดนผีที่มาเลเหมือนกันค่ะ แต่เขาหามความ คือเขาไปนอนโรงแรมเขาไม่สวดมนต์เลยนะคะ แต่โดนด่ารัวๆในใจ เตียงก็เลื่อนได้ เหรียญก็วางไว้แล้ว ภาวนาเป็นภาษาอังกฤษขอนอนนะ ก็ยังมาอำ สักพักก็หาย เพื่อนบอกตอนดึกๆเห็น ตาแก่คนจีนอยู่ปลายเตียง ถ้า ไม่กลัว มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮิฮิ เรื่องเล่าก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ